แล้วใจบางนางเอกสาวกานต์ณัฐชาเป็นอีกหนึ่งนางเอกของทางช่องเจ็ดที่มีทั้งความสวยความน่ารัก ความสามารถแบบว่าสวยครบจบเลยล่ะค่ะบนอินสตาแกรมของเธอกานต์ณัฐชาก็มักจะโพสต์ หุ่นเอวบางร่างน้อยกันอยู่บ่อยครั้งไม่เซ็กซี่เกินไปเซ็กซี่เบาๆทำเอาใจบางมากเลยล่ะค่ะสำหรับใครที่เห็นแฟชั่นเอวลอยของนางเอกสาวกานต์ณัฐชาการอวดสวดทรงองค์เอวกับเอวเอสบางเฉียบสุดปัง ได้ว่ายิ่งมองยิ่งหลงกันเลยล่ะค่ะ เลยฉกภาพน่ารักน่ารักแฟชั่นเอวลอยของนางเอกสาวกานต์ณัฐชามาฝากแฟนๆกันค่ะ ในเร็วๆนี้ก็สามารถติดตามผลงานของเธอกันได้นะคะกับละครที่ใกล้จะออนแอร์แล้วค่ะ ละครหงฟ้านั่นเองค่ะ เธอก็ยังมีผลงานที่กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำอีกด้วยนะคะกับละคร มนตราตะเกียงแก้วค่ะ รวมถึงละครฤทัยบดีด้วยนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่า จะมองทางไหนก็จะเห็นแต่หน้าเธอผ่านหน้าจอกันให้หายคิดถึงกันแล้วล่ะค่ะ เพราะผลงานปีนี้ของเธอเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวล่ะค่ะ กับคนนี้ กานต์ณัฐชาค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ